สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมรถรุ่น สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า รุ่น X Series ตัวยกสูงของเราตัวใหม่คันนี้เลยนะคะ เป็นสีเพิ่มสีใหม่เป็นสีเทาแลมโบนะคะ ก็ในรุ่นนี้มีสีขาวมุก สีดำแล้วก็สีใหม่ของเราสีเทาแลมโบ ตามคำเรียกร้องของลูกค้านะคะ ว่าอยากได้ X Series แต่เป็นรุ่นสีเทาแล้วเทาแลมโบนะคะ ก็จัดให้แล้วนะคะ ก็คันนี้นะคะมาพร้อมสติกเกอร์ลายใหม่ค่ะ กระจังหน้า two-tone แบบตัดดำแดงแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อม daylight พร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็กจากโรงงานก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะโลโก้อีซูจะตัดด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็จะมี X Series สัญลักษณ์อยู่ด้านข้างแก้มตัวรถนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในค่ะ ภายในตัวนี้นะคะมาพร้อมเอ่อพวงมาลัยหุ้มหนังด้ายเดินสีแดงนะคะ คอนโซลแดงเดินด้ายด้วยสีแดงทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาพร้อมหน้าจอแสดงผล เจ็ด นิ้วพร้อมกล้องมองหลังเกียร์ธรรมดา แล้วก็ฟังก์ชันที่พวงมาลัยสามารถปรับควบคุมเครื่องเสียงและล็อกความเร็วได้ค่ะกุญแจพร้อมสัญญาณการขโมยเทียบเท่าในรุ่น Z แต่ก็เพิ่มชุดแต่งเข้ามานะคะ โอเค ชุดแต่งก็สเกิร์ตรอบคันค่ะ แล้วก็มี sport bar อยู่ด้านกระบะท้ายนี้กระบะด้านท้ายรถตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ ก็สัญลักษณ์ X Series อยู่ด้านท้ายรถตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ลาย X Series ลายใหม่คาดด้านหลังอีกหนึ่งหนึ่งจุดนะคะ พร้อมกันชนท้ายแบบ built-in แล้วก็เอ่อโลโก้แดงอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ โอเค ก็แผนกล้องดูรอบๆตัวรถก็รุ่น X Series ตัวใหม่เราก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ภายในนะคะ จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะในรุ่นนี้ โอเค เบื้องต้นเราก็จะพามาชมประมาณนี้ก่อน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นอื่นๆ ก็ทักหาเซลจอยได้เลยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดเพจจอยให้หน่อยนะคะ ก็ Isuzu ยู เอ็น ที by เซลจอย เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง วันนี้จอยขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ